พระเอกดัง ตัดพ้อในที่สุดวันนี้ก็มาถึง แล้วอนาคตผมจะไปยังไงต่อ โอบโอบนิธิ หนึ่งในพระเอกลูกหม้อของ นาดาวบางกอก โพสต์ข้อความล่าสุดในวันที่ค่ายต้นสังกัดที่ตัดสายสะดือแจ้งเกิดมา ต้องโบกมืออำลาแบบสุดเศร้าว่า แล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่บ้านหรือที่เรียกว่า จุดเริ่มต้นของผมปิดตัวลง ทุกอย่างในวงการบันเทิงของชีวิตผม มันถูกเริ่มต้นขึ้นที่นี่ จากเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนหัวเกรียน สะพายกระเป๋าเดินมาแคสงานจาก บี ที เอส โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ถือว่าการเดินของชีวิตเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก มีคนรู้จักมากขึ้น มีแฟนคลับ มีงาน มีเงิน มีโอกาสอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ที่คิดว่าคงจะหาไม่ได้ถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ เอาจริงๆเคยมีคำถามอยู่ในหัวเหมือนกันว่า ถ้าไม่มีนาดาวบางกอกแล้ว เราจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบคือความว่างเปล่า ผมนึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไง ผมยังเคยพูดเลยว่าผมจะอยู่ที่นี่ จะไล่ผมออกผมก็จะอยู่ที่นี่ อ่ะมีความมั่นหน้าหนึ่ง แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมัน ไม่ว่าจะยังไง นาดาวบางกอกก็จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่ทำให้เราได้พบกัน ขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการผลักดัน ให้โอกาสดูแลเหมือนครอบครัว และมองเห็นคุณค่าและความตั้งใจของเด็กคนนี้ จะไม่มีวันลืมสิ่งเหล่านี้เลยครับ สุดท้ายนี้ พวกเราไม่ได้จากกันไปไหนหรอกครับ พวกเรายังคงอยู่อุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทย ด้วยความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ ให้มีคุณภาพดีที่สุดต่อไป บ้านของเราก็ยังเป็นบ้านหลังเดิม ที่ทุกคนต่างแยกย้ายกันไป เติบโตในทางของตัวเอง ขอให้ทุกคนโชคดี และประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง วันหนึ่งที่กลับมาเจอกันความสัมพันธ์ของครอบครัวเรา ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหน เรายังกินข้าว คาราโอเกะ กินหมูกระทะแฮงเอาท์กันได้เหมือนเดิม รักเสมอ ไม่มีนาดาวบางกอก ไม่มีโอบโอบนิธิ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง